จะมาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนสีเลือดเป็นบ่อนรกที่เนี่ยมีอยู่หลายบ่อเลย กลิ่นแรงมากเลยนะคะ ยืนตรงนี้มันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นกำมะถันคล้ายๆเหมือนไข่เน่าอ่ะ <laughs> อีกหนึ่งบ่อนะคะ ออกสีฟ้าสวยงาม ต่างจากบ่อเมื่อกี้ที่เป็นสีแดงนะคะ เสียงดังมาก น้ำตรงนี้เนี่ยสามารถต้มไข่ทำไข่ออนเซ็นได้เลย อุณหภูมิของน้ำ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส คนไม่สามารถลงไปว่ายได้นะคะ ร้อนเกินไป
ใน area เนี้ยก็ยังมีอีกหลายบ่อเลยนะคะ ซึ่งบางบ่อก็แช่เท้าได้ บางบ่อก็สีแดง บางบ่อมีปลา บางบ่อมีจระเข้ด้วยนะ แล้วบางบ่อเนี่ยเป็นโคลนด้วย ถ้าเกิดใครมีเวลาก็สามารถเที่ยวได้หลายบ่อเลย แต่ละบ่อเนี่ยต้องซื้อตั๋วแยกกัน หลังจากที่เราเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนเสร็จแล้ว เราก็แวะเที่ยวที่ห้างนะคะ ทานอาหาร แล้วก็คืนนี้เรานอนโรงแรมที่มีเสื่อทาทามิด้วย ถ้าใครสนใจเที่ยวญี่ปุ่นก็ติดต่อทักบีไลน์ทัวร์ได้เลยนะคะ มีทั้งทัวร์ที่จอยกับกรุ๊ปแล้วก็ทัวร์ private รถส่วนตัวอยากไปไหนจัดได้หมดเลยค่ะ